ลูลู come back เอาอีกแล้วพี่น้อง ออกไปอีกแล้ว ลูลู ไม่เอา กลับมา no come back no พุ่นน่ะกวางพี่น้องกวางอยู่พี่ ลูลูไปหาตรงนั้นนะแล่นหากวาง ลูลูแนมบ่เห็นเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเอาตามกวางแล้วพี่น้องเอ้ยบาท่านี่ตามกวางแล้วตามกวางแล้ว เขาป่าไปแล้ว ลูลูเอากวาง <laughs> มันบ่เห็นกวางแต่พี่น้อง กวางแนมเบิ่งเลย ลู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  ลูลูโอ้ยจงจับอาบน้ำอีกโคโตแล้วพี่น้องจ๋า ลูลูมานี่ดงกวางกวางอยู่ตรงหน้ามัน เห็นปะกวางยืนเบิ่งอยู่นะ หอยละหมาข่อยอยู่ใส่เอ้า บ่หมาก็กวาง <laughs> มันย่านเล่นกลับมา <laughs> ย่านเองพี่น้องย่านเอง กวางก็อยากเล่นน้ำพี่น้อง กวางอยากเล่นกับหมาแล้วบัดนี้ แนมเบิ่งหมาลูกพี่น้องเบิ่งหมาอันกวางเพิ่นแนมเบิ่งลูลู กวางแนมเบิ่งลูลูจ้ะ Where is the deer, baby? You got deer for mommy? ลูกๆพี่น้องเบิ่งดิล่ะ กวางแนมเบิ่งลูลู แนมเบิ่งหมานะ มันสิมาเล่นกับหมาปะเนี่ย Lulu, you want to play with the deer? You want to have a friend? You want to be friend with the deer, darling? You want to be friend with the deer? Yeah, มานี่มา ไหน หนูเห็นไหมลูก เอามีนกหัวขวนพร้อม อันนี้เหรอ ไหน Where is the deer? Come here. Come ไปเอา ไปเล่นกับ ไป ไหน ลูก หนูจะไปเล่นกับกวางเหรอ นะใจเย็นๆลูกเดี๋ยวกวาง เออ ไปเล่นกับกวางไปมามีปล่อยละ เบิ่งค่ะพี่น้อง กวางแนมเบิ่งค่ะพี่น้อง กวางแนมเบิ่ง นะกวางออกมาแล้วพี่น้อง กวางสิมาเล่นกับลูลู อ่ะ เอาหมาข่อยก็สิตายมื้อนี้ละเด้อ ลูลูอ่ะอ่ะ be nice สามตัวยืนเรียงแถวพี่น้อง <laughs> ลูลูอ่ะอ่ะ ลูลูมันไม่เล่นด้วยลูก มา come on back come นิสัยไม่ดี come เบิ่งกวางยืนยืนเบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง กวางมันก็จะงงอ่ะ มันคงจะงงอะค่ะพี่น้องกลับมาใหม่เด้ค่ะ กวางก็จะงงค่ะพี่น้อง กวางก็ยังกลับมาใหม่ ลูลู กลับมาใหม่ กลับออกมาใหม่ ตัวนี้กลับออกมาใหม่พี่น้องมึง เล่นกลับออกมาใหม่พี่น้องอยากเล่นน้ำหาทางไปให้เลยดูนี่ค่ะ กลับมาหาลูลู <laughs> มันสนใจ เว้ยมันถืบขาใส่แล้วลูลูเอ้ย นั่นน่ะ เห็นปะ ถือจะขาใส่ได้ลูลู You คิดว่าอยู่ตัวใหญ่เหรอลูลูฮะ หนูคิดว่าหนูตัวใหญ่เหรอ ไปกลับบ้าน No more. Go home. Get back. ไปกลับบ้านเลย เร็วเร็ว